สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับก้อยกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ก็จะมารีวิวนะคะ แล้วก็บอกต่อนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะที่เรียกว่าเป็นสครับผิวนั่นเองนะคะ ที่ก้อยเนี่ยเลือกใช้อยู่เป็นประจำเลยนั่นเองนะคะเนาะแล้วก็หมดไปประมาณสองห่อแล้วด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถึงขนาดขั้นที่แบบซื้อตุนกันเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยจ้า เจ้าตัวนี้นะคะก็คือ A BONNE นั่นเองนะคะสปา Milk Salt นั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยก้อยซื้อตุนนะคะอันนี้เป็นซองที่ห้าแล้วนั่นเองนะคะ ที่บ้านเนี่ยยังมีสองซองนะแล้วก็หมดไปแล้วสองซองนั่นเองนะคะเนาะเดี๋ยวจะได้เห็นขั้นตอนการใช้ของก้อยแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมีขายในเซเว่นนะคะหรือว่า ซี เจ ทั่วไปก็มีเช่นกันนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ซองละสามสิบแปดบาทนะคะ ซึ่งมาในปริมาณสุทธิที่สามร้อยห้าสิบกรัม ซึ่งจะบอกว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้หลายครั้งมากๆ ซึ่งตัวนี้เขามีส่วนผสมของนมนั่นเองนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูหอม ดูมีความนุ่มนั่นเองนะคะ ก็ใช้แล้วก็ชอบ เนื่องจากว่าตอนแรกอ่ะเราเป็นคนที่ใช้เกลือสปาอยู่แล้วนะคะ เกลือสครับผิวอยู่แล้วนะ แต่ก็อาจจะเป็นแบบแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ตามจิปาถะของก้อยที่ใช้ไปแบบเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แบรนด์ไหนดีเราก็ใช้ต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าแบรนด์ไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากรู้สึกเปลี่ยนบ้างเนี่ยก็ก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆจนมาเจอตัวนี้นะเพื่อนๆ ซึ่งจะบอกว่าดีงามมากๆจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ แต่ตอนที่ใช้ก็รู้สึกว่าเออ ขัดผิวซะหน่อยดีกว่า เออ ก็เลยหยิบมาขัดนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะขัดเนี่ยเราจะต้องใช้นะคะสบู่เนี่ยลงกับที่ผิวไปก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่เหลวหรือว่าสบู่ก้อนก็ได้นะคะ ขยี้จนเกิดฟองแล้วก็ถูไปที่ผิวนั่นเองนะคะ แล้วค่อยลงนะคะ เจ้าเกลือตัวเนี้ยขัดตามไปนั่นเองนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์คือการผลัดเซลล์ผิวหรือง่ายๆตามแบบภาษาบ้านๆก็คือขี้ไคลนั่นเองนะคะ แบบขี้ไคลออกเป็นแบบเส้นๆเลยคือแบบเฮ้ยนี่เราสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอเนาะ ตั้งแต่นั้นก็รู้สึกว่าเออนางดีจริงๆแล้วเวลาที่ขัดไปหรือว่าสครับไปเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าบาดผิวเพราะนางเป็นเกลือที่ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดมากเลยนั่นเองนะคะ แต่ยังคงสัมผัสได้อยู่นะว่าเออเป็นเม็ดเกลือนั่นเองนะคะ แต่ไม่ได้มีความบาดผิวนะคะเนาะแล้วใช้เสร็จเนี่ยผิวก็ไม่ได้แห้งด้วยนะคะ ยังคงให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีอยู่เนาะบางชนิดเนี่ยหรือว่าบางแบรนด์เนี่ยที่ก้อยใช้อ่ะก้อยรู้สึกได้เลยว่าเวลาขัดไปแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่บาดผิว แต่ขัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีความแบบแห้งที่ผิวนั่นเองนะคะ จะต้องแบบลงนู่นลงนี่นั่นบำรุงต่อนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวเนี่ยเกิดความแห้งจนเกินไป แต่สำหรับตัวนี้คือไม่ต้องเลยเหมาะกับคนที่เกียจอย่างก้อยมากๆเพราะก้อยเองเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบลงโลชั่นนะคะ เวลาก่อนนอนอะไรแบบนี้นะเพราะรู้สึกว่า มันรู้สึกไม่ชอบอะเออหรือบางครั้งเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออตัวนี้คือจบจริงๆเลยอันเนี้ยอยากให้เพื่อนๆได้ลองใครลองอยู่จะรู้ว่าหลังจากที่เราสครับผิวเสร็จแล้วมันจะมีความนุ่มความลื่นความชุ่มชื้นให้ผิวดีงามมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะก็ชอบนะคะสำหรับตัวนี้นะเขาก็บอกว่า คุณค่าเกลือนะคะสปาธรรมชาติพร้อมสูตรบำรุงผิวนะคะด้วยน้ำนมบริสุทธิ์นะคะช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้างภายใต้รูขุมขนนะคะแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพบริเวณต่างๆตามร่างกายเพื่อผิวใหม่นะคะที่ดูเปล่งปลั่งนะคะพร้อมคุณค่าพิเศษจากน้ำนมและสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนั่นเองนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวให้เนียนสดใสขึ้นนะคะจนรู้สึกได้ถึงผิวที่นุ่มละมุนน่าสัมผัสอันนี้คือจะเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยทีเดียวนั่นเองนะคะเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่าวิธีใช้ก็คือเทเกลือสปาขัดผิวสูตรน้ำนมลงบนฝ่ามือ ขัดเบาๆเป็นลักษณะวงกลมนะคะ ลงบนผิวที่เปียกจนทั่วทิ้งไว้สามนาทีด้วยนั่นเองนะคะ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดหลังใช้เนี่ยจะรู้สึกได้ถึงผิวที่เนียนนุ่ม อันนี้คือจริง จริงมากๆๆเลยเพราะก็แอบสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยเฮ้ยผิวมันนุ่มแล้วมันความชุ่มชื้นคือผิวไม่แห้งคือดีงามมากๆนะสำหรับตัวนี้คือก้อยชอบมากๆนะคะกลิ่นก็หอมให้อารมณ์แบบผ่อนคลายนะเป็นกลิ่นน้ำนมนั่นเองนะคะเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีขั้นตอนการใช้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย คนค่ะนี่นะคะก็เป็นเกลือนะคะที่ก้อยใช้อยู่นั่นเองนะคะเนาะซึ่งตัวนี้คือดีมากอันนี้ก็คือใช้หมดไปแล้วนะคะสองซองในกันนะอันนี้คือซองที่สองนะคะอันนี้ก็คือซองที่สามแล้วนะซึ่งเราจะแกะกันใหม่นั่นเองนะคะแล้วก็จะมาสครับกันนั่นเองนะคะวันนี้ขออนุญาตสครับนอกบ้านแล้วกันเนาะเนื่องจากว่าวันนี้ข้างในไฟมืดมากนั่นเองนะคะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะก็จะเป็นเม็ดเกลือนะเม็ดเกลือค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมากเลยนั่นเองนะคะแต่ดีนะอันเนี้ยคือขัดแล้วแบบขี้ไคลออกเป็นเส้นๆจริงๆนะอันเนี้ยเออลองดูนะคะเนาะเพราะว่าเม็ดเกลือคือมีความละเอียดแล้วก็ไม่บาดผิวด้วยนั่นเองนะคะนะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนๆก็ได้เห็นขั้นตอนการใช้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าขั้นตอนการใช้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยแล้วเม็ดเกลือที่เห็นก็คือค่อนข้างที่จะมีความละเอียดความป่นมากๆเลยนั่นเองนะคะก็ชอบนะเวลาที่เราสครับผิวเราจะรู้สึกถึงความฟินอะถ้าแบบเม็ดเกลือมันไม่ได้บาดผิวทำให้เรารู้สึกระคายเคืองหรือว่ารู้สึกเจ็บเนาะก็ชอบมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบแบบสครับผิวบ่อยๆนะคะก็แนะนำนะคะว่าเป็นเจ้าตัวนี้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยปกติเนี่ยก็ก็จะสครับผิวนะคะประมาณอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเอาที่เรียกว่าเอาที่เราสะดวกหรือว่าเอาที่เราแบบอยากจะสครับเนาะแต่ถ้าสครับทุกวันเนี่ยถามว่าแนะนำไหมก็แล้วแต่ที่เราสะดวกเช่นกันอะเพราะว่าตัวนี้เขาเน้นความชุ่มชื่นอยู่แล้วไงถ้ามีเวลาก็สามารถที่จะทำได้นะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็แนะนำว่าอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะก็ยังดีนั่นเองนะราคาน้องก็เบาเบานะคะเบามากๆเลยสามสิบแปดบาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆน้องหาซื้อได้ง่ายนะคะในเซเว่นหรือว่า ซี เจ ทั่วไปก็มีเช่นกันอันนี้เป็นอะไรที่ก้อยใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะอยากจะให้ติดอยู่ในใช้เราชอบด้วยนะคะแต่ติดตรงที่ว่าก้อยลืมทุกครั้งเลยนะเวลาอัดคลิปใช้เราชอบทีไรก็ลืมที่จะหยิบน้องมาเพราะน้องส่วนใหญ่อยู่ในแบบห้องน้ำเนาะแต่ตอนนี้คือในห้องน้ำมีแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็ก็ซื้อมาตุนอีกสองนะคะซึ่งก็อยู่ที่บ้านวันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยว่าเราเนี่ยอยู่บ้านแม่นะคะก็ไม่สามารถที่จะแบบหยิบมาได้หมดนะเนื่องจากว่าเราก็จะต้องเอาผ้ามาซักเอออะไรเออแบบมันเยอะแยะวุ่นวายไปหมดนะคะพลุงพลังเหมือนอีบ้าหอบฟางเลยนั่นเองนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเอามาตัวเดียวพอแล้วเดี๋ยวขั้นตอนการใช้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นอยู่บ้างแล้วนั่นเองนะคะน้องก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วนะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วนะจ๊ะให้ตรงกับช่อง YouTube เรานั่นเองนะคะ ว่าสไตล์ก้อย Channel นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเข้าไปกดคลิกไลค์กดติดตามนะคะหรือว่าจะพูดคุยกันนะคะสไตล์ฉบับเพื่อนสาวก็ได้เช่นกันนะคะเนาะส่วนช่องทางทาง YouTube นี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามาร่วมเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ มาร่วมกันนะคะ แบ่งปันประสบการณ์นะคะสไตล์ฉบับเพื่อนสาวนะคะ ก็สามารถที่จะแบบเมาท์มอยกันนะคะสไตล์ฉบับเพื่อนสาวได้เลยนะคะ ก็ก็ยินดีที่จะอ่านนะแล้วก็ยินดีที่จะตอบในทุกๆข้อความเลยด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอก้อยได้ใหม่ในคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย